สวัสดีครับ ผมชื่อพุทธิพงศ์สุบินครับ เป็นผู้ประกอบการในนามของสวนสมุนไพรมงคลพัฒน์ครับ ประกอบธุรกิจสวนสมุนไพรแล้วก็แปรรูปอาหารครับ แล้วก็แปรรูปเครื่องสำอางครับ จากผลิตภัณฑ์เกษตรครับ แล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ในพื้นที่ด้วยครับ จากสภาพปัญหาในเรื่องของการเสนอผู้บริโภคครับ ในเรื่องของเดิมที่เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมัลเบอรี่เข้มข้นนะครับ มันมีปัญหาในเรื่องของการขนส่ง ค่าขนส่ง แล้วก็ในเรื่องของอายุของผลิตภัณฑ์ ซึ่งอาจจะเก็บรักษาได้ไม่นานครับ แล้วก็เก็บใน condition ที่ต้องจำกัดเหมือนกันครับ ประกอบกับว่ากระแสของการใช้สารสกัดจากกัญชาครับ มันก็เป็นที่นิยมแล้วช่วยในเรื่องของการแพทย์ครับ จึงเหมาะสมที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมัลเบอรี่ผสมสารสกัดกัญชาชนิดเม็ดฟู่ครับ เป็นเรื่องขององค์ความรู้ครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ ในรูปแบบของที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมัลเบอรี่ผสมสารสกัดกัญชาชนิดเม็ดฟู่ครับ ซึ่งใช้เทคโนโลยีขั้นตอนซึ่งสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้ในเชิงของผู้ประกอบการเองครับ ในชุมชนของผู้ประกอบการเองด้วยครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณโครงการดีๆจากบีพร้อมในครั้งนี้นะครับ ก็เราจะได้เรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ แต่ว่าเราก็อยากได้ในเรื่องของการพัฒนาแพคเกจจิ้งครับ แล้วก็รูปแบบในการเสนอของผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของแพคเกจจิ้งที่ดูดี แล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดเรื่องการตลาดที่ดีขึ้นด้วยครับ แล้วก็อยากเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับ เข้ามาร่วมโครงการนี้ครับกับบีพร้อมพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมเป้าหมายครับ